สวัสดีครับเพื่อนๆผมเอกพันธุ์ไม้นะครับผมนะฮะวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตดูต้นทุเรียนสองต้นนี้นะครับผมที่เราปลูกไว้นะครับได้ประมาณเดือนครึ่งนะครับผมนะประมาณเดือนครึ่งนะครับอ่าเป็นทุเรียนไซส์ใหญ่นะครับเมตรแปดสิบนะครับความสูงนะครับผมก็วันนั้นที่เราบอกเพื่อนๆไว้นะครับหลังจากปลูกเสร็จนะครับผมก็เราจะถ่ายคลิปไปดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้ปลูกได้ประมาณเดือนครึ่งนะครับผมเราจะมาอัปเดตดูกันนะครับว่ารากเขาเริ่มเริ่มจับแล้วก็เริ่มเริ่มเดินยอดหรือยังครับผมนะฮะก็ทุเรียนไซส์ใหญ่นะครับผมบางคนปลูกแล้วกลัวจะไม่รอดปลูกแล้วกลัวจะไม่โตนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผมก็วันนั้นเราทำคลิปปลูกไปแล้วนะครับผมปลูกก็บ้านๆง่ายๆนะครับไม่ร่วงมากไม่ยุ่งยากนะครับผมนะฮะปลูกต้นคู่ด้วยนะครับผมนะฮะก็ไซส์ประมาณนี้นะครับเมตรแปดสิบถึงสองเมตรนะครับผมเรามาดูต้นนี้กันก่อนนะครับผมนะฮะวันนี้ที่เราที่เรามายอดกำลังอ่าอ่อนๆนะฮะอ่อนๆนะครับผมวันนี้ใบเพสลาดก็เริ่มใกล้จะแก่แล้วนะครับใบชุดนี้ก็ใกล้จะแก่แล้วนะครับผมไม่มีใบเศร้าใบสลดใบหลุดใบร่วงให้เห็นเลยนะครับผมก็นะครับนี่ครับผมโคนของเขารากของเขาก็รากเริ่มเดินเริ่มจับแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมนะเรารดน้ำแทบทุกวันนะครับผมนะฮะทุเรียนปลูกใหม่ต้องระวังเรื่องน้ำนะครับผมใบที่แตกมาใหม่ก็เป็นใบแก่แล้วนะเริ่มแก่แล้วนะครับผมนี่ครับผมแล้วก็เริ่มแทงยอดใหม่มานะครับให้เราเห็นเนี่ยฮะ นะ เป็นหางปลาทูมาแล้วนะครับผมนี่เริ่มแทงยอดใหม่นะครับนี่นะครับผมแสดงว่ารากเขากำลังเดินนะครับผมนี่ก็บ่งบอกถึงความสมบูรณ์สวยงามนะฮะเติบโตเจริญเติบโตได้ต่อเลยนะครับไม่มีการชะงักการชะงันนะครับผมนะเพื่อนๆนั่นมั่นใจได้เลยนะครับเอาทุเรียนไซส์ใหญ่ไปปลูกนะครับถ้าดูแลดีปลูกดีนะครับผมเขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับผมนี่อันนี้ใบเริ่มตันนะครับแล้วเขาจะเริ่มแตกใหม่นะครับผมนะนี่ใบสวยใบเขียวก็ไปเข้มตามนี้เลยนะครับผมนะก็เริ่มจะแทงยอดใหม่แล้วนะครับนี่ ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่เลยนะครับผมเนี่ยก็เราสังเกตดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะหลังจากแทงยอดใหม่มานะครับใบเพสลาดมาเราก็จะเริ่มเหยาะปุ๋ยนะครับให้เขาล่อรากแล้วเขาจะได้ได้เริ่มสมบูรณ์นะครับเราจะได้มีความเขียวเข้มมากกว่านี้นะครับผมนะฮะนี่ครับผม เพื่อนๆที่สนใจต้นทุเรียนไซส์ใหญ่นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องวิธีการปลูกนะฮะวิธีการดูแลรักษาแล้วไม่ต้องบรรทุกนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับผมนะรอดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ถ้าเราดูแลไม่ดีก็ตายเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นการซื้อต้นใหญ่ไปปลูกนะฮะถึงจะแพงก็จริงแต่เราซื้อเวลาได้เป็นปีๆนะครับมันคุ้มค่าคุ้มเวลานะครับผมนะถ้าคนชอบไม้ใหญ่เลยเคยปลูกแล้วจะติดใจนะครับผมนะขอคลิปนี้ฝากก็ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกพันไม้ด้วยนะครับผมก็เพื่อนๆสงสัยนะครับเกี่ยวกับทุเรียนไซส์ใหญ่ปลูกยังไงกลัวจะไม่รอดก็ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด หก หนึ่งนะฮะที่เอกพันไม้โดยตรงนะฮะยินดีตอบทุกคำถามนะครับผมนะต้นพันธุ์ที่ร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับผมตั้งแต่ต้นเล็กสุดเลยนะฮะ อยู่ในถุงเบอร์เจ็ดนะครับผมนะสูงประมาณแปดสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ อยู่ในถุงเบอร์ห้าคูณสิบสองเบอร์หกคูณสิบสองนะฮะไซส์ประมาณแปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรประมาณนี้ครับก็เป็นไซส์มาตรฐานเลยนะฮะที่เป็นถุง up size ขึ้นมานะครับผมนะเป็นไซส์ที่ขายดีที่สุดนะฮะ นะครับในในไซส์นี้ที่เราขายอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นไซส์ที่ขายดีนะครับผมนะถ้าชอบไม้ใหญ่ก็แบบนี้เลยนะครับผมนะเราก็มีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับผมไม้เมตรห้าสิบไม้เมตรแปดสิบเรามีอยู่แล้วนะครับผมสอบถามมาที่เอกพันธุ์ไม้ได้เลยนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ไว้วางใจเอกพันธุ์ไม้นะครับผมนะคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ